นกกระเหว่านี่ร้องทั้งวัน ตอนนี้ครูรุ้งเดินมาถึงตรงป่าชายเลนนะคะ ต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่เป็นพวงๆนี่คือต้น ต้นจากนะต้นจากค่ะอันนี้เป็นเป็นลูกที่ลูกจากที่เรากินกันนี่แหละนะขึ้นตามป่าชายเลนนี่มันเป็นพวงๆอันนี้มันหลุดมานะคะ ต้นจากนี้ เป็นพืช สกุลเดียวกับสกุลปาล์มนะคะ แล้วก็เป็นวงเดียวที่ ขึ้นตรงป่าชายเลน เพราะว่าปาล์มชนิดอื่นๆพืชในสกุลปาล์มชนิดอื่นจะขึ้นบนบกใช่ไหมคะ แต่ว่า อ่าสกุลเนี้ยสกุลต้นจากเนี่ยขึ้นที่ป่าชายเลนลำต้นอยู่ใต้ดินเนี่ยป่าชายเลนเนี่ยแถวสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ จากหลักฐานปรากฏว่าพบซากดึกดำบรรพ์ของต้นจากเนี่ยมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ล้านปีมาแล้วเลยนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อ อ่า อันนี้เราได้เห็นที่กำลังแทงออกมาเป็นช่อจากอันนี้ต้นจาก อันนี้ดอกจาก มีดอกส่วนปลายนี่จะเป็นเกสรเขาเรียกว่าเป็นดอกตัว เป็นดอกตัวเมีย ส่วนดอกตัวผู้เขาบอกว่าจะอยู่ตรงปลายนะ ตรงปลาย ตรงปลายกระเปาะช่อมัน นี้เดี๋ยวมันจะโตมาก็จะกลายเป็นลูกอย่างนี้ อ๋อ อันนี้ลูกอย่างนี้นะคะ ปั๊บต้นจาก แต่เวลาเรานำไปรับประทานเรียกลูกชิด อืม ต้นเรียกต้นจาก ลูกเรียกลูกชิด คือนั่งลงในดงจากจริงๆนะคะ อ่า ต้นจาก ต้นจากมีลูกออกมาเป็นลูกชิดนะคะ ซึ่งตรงนี้มีอยู่ในบทกาบเหเรือที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สองได้ทรงประพันธ์ขึ้นด้วยนะคะ ใจความว่า ผลจากเจ้าลอยแก้ว บอกความแล้วจากจำเป็น จากช้ำน้ำตากระเด็น เป็นทุกท่าหน้านวลแตง โอ้โห นี่คือส่วนหนึ่งของบทพระนิพนธ์กับเหเรือนะคะ ที่มี จากอยู่ด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นใบ ใบมีทั้งใบที่แห้งแล้วก็ นี่ที่เป็นใบใบแบบนี้นะคะ มาดูสรรพคุณของจากกันนะคะ มา ใบจากนะ จริงๆสรรพคุณเอาใบก่อนแล้วกันเนาะ ใบอ่อนทำเป็นยาสูบ ซอยเป็นยาสูบ ส่วนใบที่เป็นสีเขียวๆ สีน้ำตาล อ่า เอามาทำเป็น เคยได้ยินคำว่าหลังคามุงจากไหมคะ เออ เนี่ยแหละ คือจากตัวนี้แหละใบจาก เพราะมีความเหนียวหนาใหญ่ทน แม้กระทั่งแห้งกรอบแล้วก็ยังสามารถทนแดดทนฝนได้ จึงเอา ใบจากมามุงหลังคาที่เอามาเย็บรวมกันเป็นตับจากนั่นเองนะคะ ทำ ทำให้นึกถึง มันมีอยู่คำหนึ่งเวลาหน้าร้อนอ่ะคนจะชอบพูดว่าร้อนจนตับจะแตก ตับนี่คือไม่ใช่ตับมนุษย์นะคะ ที่ว่าร้อนจนตับจะแตกก็คือตับจากนั่นเอง ร้อนจน ตับจากที่มันเป็นแผงๆเนี่ย กระจุยกระจายนะคะ แต่ไม่ใช่ตับมนุษย์นะคะ ร้อนตับจะแตกคือตับจากตัวนี้นี่เอง ประโยชน์ของใบ ประโยชน์ของใบมีอะไรอีก ใบเอามาทำห่อขนม ห่อขนมจาก ใบเอาไปทำเป็น ที่ตักน้ำนะคะ ที่ตักน้ำที่จะเรียกว่าหมาจาก เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่าหมาจากเป็นยังไง เอาไว้ใช้ตักน้ำ ช่อดอกสามารถเอามาทำแกงนะคะ หรือว่ามากินกับน้ำพริกก็ได้ ส่วนก้านตรงนี้ก้านนะคะ ก้านก้านช่อดอกนี้ปาดเอาน้ำตาลมาทำเป็นน้ำตาลได้ หรือเรียกว่าโสมนั่นเองนะคะสระโอซอโซหมอม้า อ่า หรือจะนำไปหมักเป็นเหล้าก็ได้ หรือไปหมักเป็นน้ำส้มสายชูก็ได้เห็นไหมประโยชน์จากจากค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ